มีความเสี่ยงที่อเมริกาจะใช้โอกาสนี้เข้ามาแทรกแซงนะคะ ให้เราต้องกลับเข้าสู่โต๊ะการเจรจาที่อเมริกาต้องการอีกไหมคะอาจารย์
อยากจะเปรียบเทียบนะดูสัญญาสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับในกรณีปาเลสไตน์เนาะก็มีสัญญาก็เซ็นกันเรียบร้อยอะแต่ว่ามันสรุปจบไหมมันไม่จบ อันที่สองไปดูยูเครนรัสเซียทรัมป์ก็เป็นประธานอีกเหมือนกันในการเจรจาก็เจรจาไปกันมาหลังสุดนี่ส่งวิตคอฟกับจาเรดคุชเนอร์ไปคุยกับปูตินถึง5 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ข้อยุติ แล้วก็ทรัมป์ก็มีท่าทีที่เรามองว่าเหมือนจะอยากจะเอาใจกัมพูชานะรวมทั้งนายกมาเลซึ่งอันวาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าข้างกัมพูชา ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยการทำสัญญาหรือการดำเนินการเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทรัมป์อาจจะบีบทางเราเพื่อให้ยอมกัมพูชาก็ได้ โดยใช้การค้าเข้ามา
ค่ะ ทีนี้ดีลสันติภาพเดิมที่ทำไว้เนี่ยนะคะ ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นผู้ที่เสนอเป็นตัวกลางในการเจรจานะคะ แต่ว่าก็เห็นได้ชัดแล้วนะคะ ว่าข้อตกลงนี้ไม่ได้ผลก็ถูกฉีกครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ครั้งนี้ก็ปะทะกันหนักด้วย มีความเสี่ยงที่ อเมริกาจะใช้ โอกาสนี้เข้ามาแทรกแซงนะคะ หรือว่าคือเอามาเป็นเชิงลงโทษที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของการค้านะคะ หรือว่าบีบในวิธีการอื่นๆ ให้เราต้องกลับเข้าสู่โต๊ะการเจรจา หรือว่าต้องมีการทำตามสิ่งที่เป็นแนวทางที่อเมริกาต้องการอีกไหมคะอาจารย์
อยากจะเปรียบเทียบนะดูสัญญาสันติภาพระหว่างอิสราเอล กับในกรณีปาเลสไตน์เนาะที่กาซา ก็มีสัญญาก็เซ็นกันเรียบร้อยอะแต่ว่ามันสรุปจบไหมมันไม่จบ แล้วก็ลองสังเกตท่าทีของทรัมป์ซึ่งถือว่าเป็น ประธานอะหรือเป็นองค์นำอะในการที่จะให้เกิดสันติภาพใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นคนเสนอแผนเอาเข้าUNSC แล้วก็จีนกับรัสเซียก็ไม่วีโต้นะครับ abstain สุดท้ายก็มติก็ให้อเมริกาเป็นคนจัดการ แล้วทรัมป์ก็เป็นหัวหน้าใหญ่ แต่ทุกวันนี้มันจบไหมมันไม่จบ แต่ว่าดูถึงความเอ็นเอียงแล้วเนี่ยทรัมป์ก็เข้าข้างอิสราเอลโดยตลอด เพราะงั้นการทำสัญญาสันติภาพตรงนั้น มันก็เลย ไม่สามารถจะยุติได้สักทีนะครับ นอกจากต้องใช้กำลังเข้าไปบังคับ แล้วก็ จะไม่มีวันสงบถ้าไม่ได้สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ตรงนั้นประเด็นหนึ่งอันที่สองไปดูยูเครน รัสเซียทรัมป์ก็เป็นประธานอีกเหมือนกันในการเจรจาก็เจรจาไปกันมา หลังสุดนี่ส่งวิตคอฟกับจาเรดคุชเนอร์ ไปคุยกับปูตินถึง5 ชั่วโมง ก็ยังไม่ได้ข้อยุติ เพียงแต่บอกก้าวหน้าแต่ไม่มีข้อสรุปนะครับ ก็มีสัญญาสันติภาพแล้วรบกันไหมก็ยังรบกันอยู่ยูเครนรุนแรงด้วยนะครับทั้งสองฝ่ายต่างก็โจมตีกันไปมา แต่ภาคพื้นดินรัสเซียได้เปรียบ ทีนี้มาดูถึงเรื่องไทย ตอนนี้ไปดูเมื่อกี้ดูรัสเซียยูเครนก่อนท่าทีของทรัมป์ตอนนี้เขาเอ็นเอียงไป เรียกว่าจะเห็นด้วยกับรัสเซียเพราะอยากให้สงบเร็วๆไม่งั้น มันก็จะ อะไรอ่ะมันก็จะ สิ้นเปลืองสหรัฐเองอ่ะสหรัฐไม่อยากเกี่ยวข้องมาก แต่ทางยุโรปยอมไหมยุโรปก็หาว่าสหรัฐที่เข้าข้างรัสเซียเพราะงั้นไปเตือนว่าอย่านะอย่าไปเข้าข้าง แล้วยุโรปเองโดยเฉพาะเยอรมันกับอังกฤษก็พร้อมจะช่วยเหลืออนุมัติงบโดยไปช่วยเซเลนสกี้ แล้วมันจบไหมสัญญาสันติภาพถึงมันก็ไม่จบแต่นี้มาของเราเอาละก็เซ็นไปแล้ว แล้วก็ทรัมป์ก็มีท่าทีที่เรามองว่าเหมือนจะอยากจะเอาใจกัมพูชานะถ้าดูที่จริงรวมทั้ง นายกมาเลใช่ไหม ซึ่งอันวาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าข้างมาเลไอ้ตาม เข้าข้างกัมพูชานี่ตามมุมมองของเรานะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย การทำสัญญาหรือการดำเนินการเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทรัมป์อาจจะบีบทางเรา เพื่อให้ยอมกัมพูชาก็ได้โดยใช้การค้าเข้ามา ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย เราก็เลยเปิด หมากเกมทางการทูตการค้า โดยที่มีการเสด็จพระดำเนินไปจีนทั้งนั้นเนี่ยนายกก็ตามไปด้วยเพื่อไปเจรจาทางการทูตต่อนะครับเพื่อจะได้ให้จีนสนับสนุนเราทางด้านการค้าเพราะถ้าสหรัฐบีบเราจีนก็อาจจะช่วยเราได้ ขณะเดียวกันรัสเซียก็เปิดช่องค้าขายกับเรามากขึ้น นะครับแล้วก็ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็เดินทางไปเปิดตลาดนะครับแต่ไม่ได้ไปถึงนู่นก็ไปตามสถานทูตนะไปเจรจาเพื่อจะเปิดตลาดการค้าส่วนจะได้ผลสำเร็จแค่ไหนไม่รู้จะมาชดเชยที่สหรัฐอาจจะบีบเราหรือขึ้นภาษีศุลกากรกับเราแค่ไหน ผมยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ในทางการเมืองตีข่าวไปก่อนแล้ว ว่าเปิดตลาด ออสเตรเลียได้แล้วเปิดที่นู่นได้แล้วเปิดที่นี่ได้แล้วรวมทั้งกับ
ค่ะ
รัสเซีย ส่วนผลจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ตีฆ้องมากก็คือการค้าข้าวแต่ถามว่าค้าข้าวเนี่ยมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ ถึงจะ500,000 ตันหรือกี่ตันเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมากอันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตครับแล้วมันก็ได้ผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วถ้าเพื่อให้การเจรจานะคะตาม Peace Deal เนี่ยได้ผลหลังจากนี้เนี่ยนะคะก็มีข้อเสนอมีมุมมองของนักวิชาการว่าเราก็ควรต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาด้วยนะคะแต่ว่าควรที่จะต้องมีข้อเสนอในการเพิ่มมาตรการที่เป็นข้อบังคับเชิงลงโทษถ้ามีการทำผิดข้อตกลงนะคะอาจารย์สมชายมองยังไงคะใช้ Peace Deal แบบเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมสิ่งที่เป็นบทลงโทษเข้าไป
ใครจะเป็นคนลงโทษอ่ะ UN เหรอหรือสหรัฐหรือ แล้วถ้าสหรัฐสมมุติสหรัฐเขาเอียงข้างกัมพูชาเขาจะลงโทษไหม อันนี้ก็เป็น question นะ เราเสนอได้มีบทลงโทษ แต่ถ้าให้ไทยเป็นคนลงโทษ ถ้าให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นคนลงโทษเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอาจจะอ้าง ใช่ไหมอ้างแล้วก็ถือโอกาสลงโทษเลยก็ได้ เพราะงั้น
อืม
มันก็เป็นปัญหาอยู่ว่าไอ้ลงโทษจะให้ใครลงโทษ ให้อเมริกาหรือ แล้วอเมริกาจะเป็นกลางจริงไหม ต้องคิดนะ มันโดยที่บางทีมันพิสูจน์ไม่ได้ อย่างครั้งนี้กรณีนี้กัมพูชาก็ประกาศเลยว่าเขาไม่ได้เริ่มเลย
ค่ะ
และเขาไม่ตอบโต้ด้วย เราเป็นฝ่ายโจมตีเขาใช่ไหมแล้วก็ข่าวถึงแม้จะไม่ได้บอกว่าเราโจมตีก่อนหรือหลังนี่นะ ก็ข่าวตะวันตกก็ออกมาว่าโอ้โหเราใช้ F-16 เลยไปโจมตี ซึ่งมันอาจจะถือว่า overreact หรือเปล่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า อันนี้เราต้องมองให้ รอบด้านใช่ไหมทีนี้ ไอ้ทางฝ่ายเราบอกกัมพูชาเป็นคนโจมตี ซึ่งแน่นอนเราเป็นคนไทยเราก็เชื่อแหละ ว่าถ้ากัมพูชาไม่โจมตีเราจะไปโจมตีมันทำไมอ่ะใช่ไหมเราก็อยากจะอยู่เฉยๆแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีแผนเพื่อจะสร้างสถานการณ์ให้เกิดผลต่อการเมืองก็ได้
อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่ามีคนชงจะให้ตั้งเป็นรัฐบาลสงครามขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเราไม่รู้จริงๆว่าบางที มันลูกปืนนัดเดียวเนี่ยมันฝ่ายไหนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเราก็ต้องเชื่อก่อนว่าฝ่ายเราไม่ใช่เป็นฝ่ายโจมตีนะครับโดยที่เขมรเป็นการยั่วยุซึ่งมันก็สอดรับกับการที่เราไปสอบสวนเรื่องสแกมเมอร์แล้วก็ไปสอบสวนเรื่องบางจากไปยึดหุ้นบางจาก นะครับแล้วก็มีผลกระทบมาสู่การเมืองต่างๆซึ่งก็เป็นเกมการเมืองที่ทำกันอยู่โดยอาศัยการปะทะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
ค่ะส่วนกลไกฝั่งอาเซียนล่ะคะอาจารย์คะในช่วงที่ผ่านมาอาเซียนก็พยายามที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียก็พยายามที่จะให้มีการยุติความขัดแย้งจัดแจงให้เป็นพื้นที่ของการลงนามสันติภาพนะคะ action ของอาเซียนในรอบนี้นะคะอาจารย์มองว่าควรจะเป็นอย่างไรและเราใช้กลไกทางอาเซียนเข้ามาด้วยได้หรือเปล่า
ประเด็นแรกอาเซียนไม่มีเอกภาพ นะครับประเด็นที่สองเนี่ยเราเองก็กล่าวหาไม่ใช่หรือว่าอันวาซึ่งเป็นประธานอาเซียนเนี่ยเข้าข้างกัมพูชา เพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งผมไม่อยากเจรไนนะบางทีมันก็เป็นเรื่องอาจจะเว่อร์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเอาเถอะ เราก็มองโดยภาพทั่วไปโดยเฉพาะกระแสรักชาติเนี่ยก็มองว่ามาเลเซียเนี่ย เข้าข้างกัมพูชาเพราะงั้นเจรจาเอ่ยหรือมีสัญญาอะไรเอ่ยเนี่ยถ้าเขามีความเอ็นเอียงอย่างเนี้ย เราจะยอมรับได้ไหม แล้วก็อาเซียนเองก็ไม่มีอำนาจเพราะว่านโยบายของอาเซียนเนี่ยต้องบอกว่า คือจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของแต่ละประเทศ ส่วนระหว่างประเทศเนี่ยเราอาเซียนอาจจะเข้ามา พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยแต่มันก็ขึ้นกับตัวประธานอาเซียนในแต่ละช่วงครับ
ค่ะทีนี้สิ่งที่ถ้าจะเป็นข้อเสนอแนะของอาจารย์สมชายนะคะไปถึงฝ่ายความมั่นคงหรือว่าผู้ที่บริหารจัดการสถานการณ์ความขัดแย้งอยู่นะคะด้วยประสบการณ์ที่อาจารย์เห็นด้วยข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ได้เล็งเห็นส่วนที่เป็นประเด็นความขัดแย้งในจุดอื่นๆมาแล้วของโลกแล้วก็สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเปราะบางมากของโลกตอนนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่ควรจะเป็นยุทธศาสตร์ในการรับมือของเรานาทีนี้เลยคืออะไรคะ
คือ สถานการณ์แบบนี้นะผมก็พูดได้อย่างนี้ก็คือเจรจาไปรบไปล่ะครับ คือมันไม่ได้เข้ายุติง่ายๆใช่ไหมเพราะงั้น แต่เราก็ต้องแสดงเจตนาที่เราต้องการยุติสงคราม ก็เจรจาใช่ไหมต่อรองกันไปอะไรไปแต่ก็รบไปด้วยนะครับถ้ามีการโจมตีเราก็โจมตีตอบโต้ ถ้าเขาสงบ เราก็อาจจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแต่ต้องระแวดระวังต้องใช้กำลังพลแล้วก็ใช้ งบประมาณพอสมควรในการดูแลรักษา ชายแดนเพื่อความมั่นคง เพื่ออำนาจอธิปไตยและเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านที่อยู่ในแถวนั้นด้วย เพราะงั้นมันต้องทำควบคู่กันไปอ่ะคือจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ขณะเดียวกันก็ต้องทำการเมืองรอบทิศอ่ะ คือมีการไปหาพรรคพวกหาเพื่อนมากๆเพื่อชี้ให้เห็นว่าเรานี่ไม่ได้ต้องการสร้างสงคราม เราต้องการจะยุติด้วย ความขัดแย้งด้วยสันติวิธีนะครับอันนั้นก็เป็นหมากที่เราควรจะเดินในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าคือใน ฝั่งของกองทัพนะคะล่าสุดออกมาสื่อสารบอกว่า เป้าหมายของกองทัพก็คือถล่มกัมพูชาให้สิ้นสภาพทางการทหารเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานคนไทยในอนาคตนะคะนี่เป็นมุมจากทางฝั่งของกองทัพหรือฝั่งของทหารนะคะอาจารย์ประเมินอย่างไรคะยุทธศาสตร์นี้
คือทหารก็ต้องมองอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าการตัดสินใจมันต้องอยู่ที่ฝ่ายการเมืองคือนายกใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ทหารยกเว้นรัฐบาลนี้จะกลายเป็นรัฐบาลทหารก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงการรบเนี่ยเราก็ต้องตัด ต้นไฟใช่ไหม ตัดไฟแต่หัวลมนั่นก็คือว่า ไอ้ที่มาก็คือกองกำลังของกัมพูชา เพราะงั้นถ้าเราสามารถทำลายกองกำลังของกัมพูชาได้ราบคาบเนี่ยเราก็จะปลอดภัย แต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือว่ากัมพูชานั้นมีความสามารถในการทำสงครามที่เราสงครามจรยุทธ์นะ แล้วสงครามจรยุทธ์เดี๋ยวนี้มันก็ไร้พรมแดน มันสามารถ จะก่อที่ไหนก็ได้นะครับในการรบ เพราะงั้นถึงแม้ว่าจะทำลายกำลังหลัก ซึ่งเป็นสงคราม conventional เนี่ย ก็อย่านึกว่าเราจะปลอดภัย มันก็อาจจะเกิดสงครามกองโจรขึ้นได้ในหลายจุดในพื้นที่ประเทศไทยนั่นแหละครับ เพราะงั้นตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวัง เนื่องจาก เราเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากนักในการทำสงครามกองโจรนะครับ โอเคแล้วโดยเฉพาะถึงแม้ว่าเราจะมีการส่งคนไปเรียนที่อิสราเอลนะในเรื่องการทำ Urban Guerrilla Warfare อะไรก็แล้วแต่ แต่ถามว่าในทางปฏิบัติเรามีความ เชี่ยวชาญขนาดไหนอย่างไร อย่าลืมว่ามันประเทศมันติดกันอ่ะ เพราะฉะนั้นปฏิบัติการเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นในดินแดนไทยด้วยก็ได้ แม้ว่าเราจะทำลายกำลังหลัก ของกัมพูชาไปแล้ว เช่นถล่มไอ้พวกขีปนาวุธถล่ม รถถังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไอ้สงครามจรยุทธ์เนี่ยสงครามกองโจรเนี่ยมันไม่ต้องใช้ไอ้อาวุธหนักๆอย่างเหล่านั้น ครับเพราะอันนี้ก็เป็นอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น คือพอไปตีรังแตนเนี่ยมันอาจจะกระจายออกมาแล้วกลายเป็นสงคราม จรยุทธ์ขึ้นได้ครับ อันนี้พูดในมุมมองของทหารเลยนะครับ
แล้วถ้าเป็นการจะต้องรับมือกับส่วนที่เป็นสงครามแบบจรยุทธ์นะคะอาจารย์คะสิ่งที่ จะต้องเตรียมรับมือในหลังจากนั้นคืออะไรคะ
พูดยาก เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับเพิ่งแตกรังนะมันกระจายอ่ะ การข่าวคุณต้องดีมาก อันนี้เรื่องสำคัญเลย เรื่องการข่าวคือต้อง มีการ เรียกว่าหาข่าว อย่างปูพรมอ่ะต้องเรียกต้องว่าอย่างนั้น แล้วก็ต้อง ประสานกับพันธมิตรนะครับเพื่อจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านนี้ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านดาวเทียม พวก LEO คือ Low Earth Orbit นะครับ หรือการตรวจสอบ การเคลื่อนย้ายกำลังต่างๆ แม้จะเป็นกำลังส่วนน้อยก็ตามเนี่ย อันนี้เพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยโดยสรุปก็คือเรื่องการข่าวต้องทำอย่างดีเต็มที่นะ ซึ่งมันก็ต้องใช้งบประมาณ แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์กับ พันธมิตรเราอ่ะที่จะให้ข้อมูลเหล่านี้ครับ